ครูภาษาไทยต้นแบบ ด้านการพัฒนาการอ่านและการเขียนภาษาไทยอย่างมีคุณภาพ ชื่อผลงาน ฝึกเขียนเพียรอ่าน รู้รอบด้านเก่งรอบตัว ไทยโมเดล บูรณาการคู่กับการสอน โดยใช้เกมเป็นฐาน Game Based Learning โรงเรียนบ้านทุ่งขุนน้อยหนองจานวิทยา เครือข่ายสถานศึกษาเมืองสาม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 1 ครูผู้รับผิดชอบ นางสาวอุทัยวรรณเมืองพิน ตำแหน่งครูผู้ช่วย ประเภทระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 การดำเนินงานตามองค์ประกอบและตัวชี้วัด 1. ด้านการบริหารจัดการศึกษา โรงเรียนมีการพัฒนางานวิชาการ โดยมีการกำหนดโครงการที่เกี่ยวข้องกับงานวิชาการไว้ในแผนปฏิบัติการประจำปี เช่น กิจกรรมห้องสมุดเพื่อการเรียนรู้ กิจกรรมภาษาไทยวันละคำ กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน รวมไปถึงกิจกรรมอื่น ๆ ที่เน้นให้ผู้เรียนได้ฝึกทักษะการอ่านและการเขียน ครูมีการพัฒนาตนเองด้านการจัดการเรียนรู้ภาษาไทย พัฒนาตนเองเพื่อแก้ไขปัญหาการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ของผู้เรียน การสร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยีทางการศึกษา และแหล่งเรียนรู้ มีการวัดและประเมินผลในระดับชั้นเรียน ระดับสถานศึกษา ระดับเขตพื้นที่การศึกษา และการประเมินผลในระดับชาติ 2. ด้านการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ การดำเนินการพัฒนานวัตกรรม ฝึกเขียนเพียรอ่าน รู้รอบด้านเก่งรอบตัว ด้วยไทยโมเดล บูรณาการคู่กับการสอนโดยใช้เกมเป็นฐาน Game Based Learning โดยใช้กระบวนการการดำเนินงานวงจรการบริหารงานที่มีคุณภาพ PDCA โดยมีขั้นตอนการสอนตามโมเดลดังนี้ ขั้นที่ 1 T Telling the Object ครูบอกวัตถุประสงค์และเนื้อหาการเรียนให้ผู้เรียนทราบ ขั้นที่ 2 H Happiness หมายถึง ความสุข ผู้เรียนเรียนรู้และทำกิจกรรมอย่างมีความสุข โดยครูใช้เกมการสอนที่หลากหลาย ขั้นที่ 3 A Asking the Question หมายถึง สอบถาม นักเรียนสามารถตอบคำถาม และแสดงความคิดเห็นในการทำกิจกรรมนั้น ๆ ได้
พร้อมยัง พร้อมแล้ว คำราชาศัพท์ที่มีสามพยางค์ ยกมือค่ะใครตอบได้อ่ะพระโลหิตพระโลหิตใช่ไหมคะพระโลหิตหมายถึง
ขั้นที่ 4 I Inspiration หมายถึง สร้างแรงบันดาลใจ โดยครูผู้สอนสร้างสื่อการสอน โดยให้ผู้เรียนมีส่วนร่วม และน่าสนใจ รวมไปถึงการสร้างแรงบันดาลใจ ให้แต้มสะสมคะแนนแก่ผู้เรียน และให้ผู้เรียนนำแต้มคะแนนที่สะสมได้ กลับมาแลกเป็นอุปกรณ์การเรียน 3. ด้านคุณภาพการจัดการศึกษา นักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ในปีการศึกษา 2566 จากผลการทดสอบความสามารถในการอ่านและการเขียนของผู้เรียนเป็นรายบุคคล จากภาคเรียนที่ 1 และภาคเรียนที่ 2 ผ่านเครื่องมือคัดกรองความสามารถ ด้านการอ่านและการเขียน ผลปรากฏว่า นักเรียนมีพัฒนาการด้านการอ่านและการเขียนอยู่ในระดับที่เพิ่มสูงขึ้นจากเทอมที่ 1 รวมถึงผลการทดสอบโอเน็ต วิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2566 สูงกว่าระดับประเทศ
ในจิตคิดถวิลทุกเวลา จะใคร่ออกช่วยพระแม่เจ้า สงสารผ่าน